ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มีดสองเล่มนี้เป็นมีดหมอสมัยหลวงปู่ทิมนะครับเล่มแรกนี้ ได้จากหลวงปู่พูนนะครับต้นตระกูลนะครับเล่มนี้ นะฮะ เป็น เหงือกปลาหมอ เป็นที่หลวงปู่ทิมจารนะครับ ตกทอด มาจากตาพูนเอ่อตาพูนนี่เป็นพ่อของจ๋าเหม่งนะครับ นะฮะ ด้ามจะเป็น ผงพายกุมาร แล้วฝักเป็น ด้ามไม้ นะครับมีรอยจานของปู่ทิมชัดเจนอันนี้เป็นมีดหมอ นะครับจากตาพูน เป็นเหงือกปลาหมอมีรอยจาน นะฮะ เห็นไหม อ่า ด้ามเป็น เป็นขุนแผนผงขุนแผนนะฮะ ฝักเป็นไม้ เห็นเห็นไหมครับ
ก้น ก้นผงพายใช่ไหม
อ่าคนอุดด้วยผงพายกุมาร
อืม
ครับอ่าแล้วอีกเล่มหนึ่งครับ
ครับ
อีกเล่มหนึ่งอันนี้เป็น มีดหมอสำหรับ หลวงปู่ทิมใช้ตกทอด ออกมาจากถึงจ๋าเหม่งบุตรบุญธรรมหลวงปู่ทิมมานะครับ เอ่อเป็นมีดสับเปลือนะครับ เป็นมีดเหงือกปลาหมอเหมือนกัน
สวยสวย
อันนี้ หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมท่านพกติดตัวอยู่ตลอดนะครับ แล้วตกทอดมาถึงจ๋าเหม่งก็คือบุตรบุญธรรมหลวงปู่ทิมครับ ครับนี่นะฮะ เวลารับต้องไปรับอยู่ที่วัดรับที่บ้านไม่ได้นะครับ ครับ โอเคครับ